สวัสดีค่ะ ในช่วงตลอดทั้งสัปดาห์นี้ยังมีสภาพอากาศแปรปรวนเกิดขึ้นนะคะ โดยจะมีฝนฟ้าคะนอง ฝนตกสลับหยุด แล้วก็จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันด้วยค่ะ โดยที่บริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองที่เกิดจากกระแสลมสองตัวคือ กระแสลมใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งพัดนำเอาความชื้นจากบริเวณทะเลจีนใต้และอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพปริมณฑลค่ะ ก็ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่และในช่วงนี้ก็จะมีอากาศร้อนเกิดขึ้นในตอนกลางวันด้วยนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าระยะนี้มีบริเวณความกดอากาศต่ำอันเนื่องมาจากความร้อนปกคลุมอยู่ที่บริเวณประเทศไทยตอนบนนะคะ ในส่วนของภาคเหนือเองก็ยังคงมีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้าค่ะ เนื่องจากช่วงนี้ยังมีคลื่นกระแสลมตะวันตกเคลื่อนเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะคะ แต่ก็จะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันด้วยเช่นกันค่ะ ระยะนี้จึงขอให้ดูแลรักษาสุขภาพจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงนะคะ รวมทั้งให้เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกส่วนเกษตรกรก็ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นกับผลผลิตทางการเกษตรกันไปด้วยค่ะ เราลงไปที่ภาคใต้กันต่อนะคะ ระยะนี้ภาคใต้เองก็มีกระแสลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ที่พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณอ่าวไทย ภาคใต้และก็อันดามัน ส่งผลให้บริเวณพื้นที่ภาคใต้นี้เองก็ยังมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางแห่งค่ะ และช่วงนี้เราจะมาดูรายละเอียดของสภาพอากาศรวมไปถึงข้อแนะนำสำหรับเกษตรกรในช่วง เจ็ด วันข้างหน้ากันต่อค่ะ ภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลง สองถึงห้า องศา กับมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ส่วนมากทางตอนล่างของภาค บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบห้า องศาเซลเซียส ระยะนี้ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพโดยหมั่นออกกำลังกาย รวมทั้งให้ระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจเกิดขึ้นด้วยค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า และมีฝนฟ้าคะนอง สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ส่วนมากทางตอนล่างของภาค บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ระยะนี้เกษตรกรควรวางแผนการใช้น้ำให้มีประสิทธิภาพ รวมทั้งควรควบคุมอุณหภูมิภายในโรงเรือน เลี้ยงสัตว์อย่าให้เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว ภาคกลางมีหมอกบางในตอนเช้า มีฝนฟ้าคะนอง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ระยะนี้เกษตรกรควรระวังการระบาดของหนอนนะคะ รวมทั้งเกษตรกรที่ปลูกพืชรอบใหม่ควรเลือกปลูกพืชที่มีอายุการเก็บเกี่ยวสั้นและใช้น้ำน้อยค่ะ ภาคตะวันออกมีหมอกบางในตอนเช้ากับมีฝนฟ้าคะนอง สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ระยะนี้ขอให้เกษตรกรระวังโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา เช่นโรคราดำนะคะ นอกจากนี้ก็ควรป้องกันการระบาดของศัตรูพืชจำพวกหนอนด้วยค่ะ ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนอง สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ ภาคใต้ระยะนี้นะคะ ขอให้เกษตรกรระวังเรื่องการเกิดอัคคีภัย รวมทั้งให้ระวังการระบาดของหนอน และให้ระวังโรคพืชที่เกิดจากเชื้อราด้วยค่ะ และกลับมาติดตามรายงานสภาพอากาศได้ใหม่ในช่วงข่าวค่ำมิติใหม่เวลาก่อนสองทุ่ม สวัสดีค่ะ